สายจวดได้พวก
ตำบักหุ่งจ้า
มันจางเลยแฮงเผ็ด
เอาแบบเผ็ดๆ สายเผ็ด
แต่คอยนี่ใส่ปลาแดกจักหน่อยอีก มันไม่เงมเดียวแล้ว มันสองเงม แถมนะคะ
ต้องมีแถมด้วยนะทุกคน
เปลี่ยนแปลง
ใส่หลายแซ่บหลาย
เปลี่ยนแปลง โอ้ย มันเป็นนั่น มาให้คนใส่ยังไง
พ่อบอกให้คือหู
เอาเจ้าของกะทิพาแล้วกัน
หลาย แบ่งอีกเยอะ
นี่ก็จะมาสวดกะละมัง
บอกให้แบบว่ามันเผ็ด
อันนี้แม่ครัวนะคะ แม่ครัวแฮงบ่อยากให้ถ่ายหน้า
หน้าดำแม่ครัวอาย
นี่ตรง
มันจางแฮงเผ็ดแล้วป่ะ จางแฮงเผ็ดแล้ว สูตรหยงหยงอะเด้ เอาสูตรหยงหยงเลย สูตรหยง
มีเท่าใดใส่ให้เบิด
เรียบเบิด อ่ะ เนียนมะเขือเทศ สูตรหยงหยง เมียช่อง
สูตรสวยๆ นี่แล้ว มะนาวนะคะ
ใจหลังคาเลย ใจหลังคาเลย
มะกอก มะกอก
เน่าไปแล้วเฮ้ย
บ่เน่า มันเละแล้ว
เน่าแล้ว ใส่หยังแน่
เอามาแพ็ค
เครื่องได้สิบ่พอเนาะ
เพราะว่าน้องเขาขาย
หมดบ่เฮ้ย
มีเท่าใดใส่เท่านั้น
มีเท่าใดใส่เบิด
นั่งรถรับส่งได้
ไปล้างจัก
ไอ้เป
เครื่องบ่เทิงกับบ่แซ่บอีกนะ
โอ้ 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 เสียดาย
ชิมได้กระจางได้ข่อยนะ กันน้ำเจ้านะ กันข่อยนะใช้ปลาแดกอีก จางเนาะ แฮงจางแฮงเผ็ดคือว่า คือว่าบ่สมเฮ้ย ดูว่าพอบ่
พอแล้ว
ผู้หนึ่งกินสม ผู้หนึ่งกินบ่สมเว้ย
ยั่วๆ ยั่วๆ หาหยัง
หน่อยละบาด ผักเนาะ เอาพืชไปเนาะ น่ากินบ่ เอ้ย ข้าวคอมเปเด้เนาะ
แม่น
มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ
ถ่ายรูปกัน ไปรถ